ดูเหมือนกระบวนการแก้ไข รัฐธรรมนูญ รายมาตรานะครับโดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่การ ปรับปรุงแก้ไขในประเด็นที่เป็นการ ลดอำนาจขององค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญ ก็ตามนะครับรวมทั้งประเด็นของการตีกรอบ ข้อร้องเรียนหรือการถอดถอนนักการเมืองด้วยข้อหา การ ขาดจริยธรรมนะครับเพื่อทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นเนี่ย นะครับ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเลยทีเดียวในขณะนี้หมายความว่า ความตั้งใจจะแก้ไขในสองประเด็นเนี่ยดูจะถูกต่อต้านจากสังคม จากหลายภาคส่วนมากทีเดียวทำให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องถอยกราวรูดเลยนะครับ ส่วนฝากฝั่งของพรรคประชาชนฝ่ายค้านเนี่ย ไม่ถอยแต่ก็ไป ลดเพดานหรือยกเลิก ประเด็นเรื่อง หมวดจริยธรรม นะครับที่เดิมทีก็อยากแก้ไขแต่ว่าพอกระแสต้านแบบนี้พรรคประชาชนก็เห็นว่าก็ถอดประเด็นนั้นออกให้แก้เฉพาะ เรื่องที่เป็นเรื่องของกลไกอิสระนะครับเพื่อให้เกิดการ กำกับถ่วงดุลเกิดดุลยภาพทางอำนาจมากขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าสภาทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้แตะหมวดหรือกลไก จริยธรรมในรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดนะครับนั่นหมายความว่า ประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวแล้วก็ ฝ่ายการเมืองอาจจะมองว่าสุ่มเสี่ยงเกินไปที่จะผลักดันประเด็นนี้นะครับเพราะว่ามีการ ทักท้วงคัดค้าน อย่างตรงไปตรงมาจากหลายฝากฝ่ายนะครับ ก็เลยเกิดการถอยไปนะครับทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเนี่ย ไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่อง จริยธรรมเท่านั้นนะครับแต่ประเด็นกลไกอิสระก็ดู ทำไปทำมาจะเหลือแค่พรรคประชาชนเท่านั้นที่ยังเดินหน้า จะแก้ไขแต่ว่า จะแก้ได้หรือไม่เนี่ย ก็มองไม่เห็นทางจริงนะครับเพราะว่า นอกจากต้องอาศัยอาศัยเสียงข้างมากในสภาแล้วเนี่ยนะครับ ยังต้อง ใช้เสียงเฉพาะจากสวหรือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งในสามหนึ่งในสามของจำนวนสวชุดนี้มีมีมีสองร้อยคนนะครับไม่ใช่สองร้อยห้าสิบเหมือนชุดที่แล้วเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งในสามหมายความว่าก็ต้องไปหาเสียงจากสวมาสนับสนุน การแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างน้อยหกสิบเจ็ดเสียง แต่ก็ปรากฏว่า ถ้าเราไปย้อนดูผลการเลือกตั้งประธานสวรองประธานสวซึ่ง ทั้งสามตำแหน่งที่เลือกไปเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนว่าสวชุดนี้ ร้อย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เสียง เป็นสวที่เชื่อมและก็ยึดโยงกับพรรคการเมืองสีน้ำเงิน นะครับ ก็เท่ากับว่าสวอิสระจริงๆถ้าจะเห็นด้วยกับพรรคประชาชนเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะเหลือไม่ถึงห้าสิบเสียง ต้องหาอีกสิบเจ็ดเสียงจะหาได้อย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเข้าไปอีกนะครับ แล้วยิ่งพรรคเพื่อไทยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนและรอได้ถอยไปก่อน ไปมุ่ง แก้ปัญหาน้ำท่วมอะไรทำนองนั้นนะครับอันนี้ก็มาแก้เกมในภายหลังเนี่ย ก็ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะเป็นรายมาตราเนี่ยแทบจะ หมดโอกาสแล้วนะครับก็ต้องไปลุ้นต่อในขั้นตอนการแก้ไข ทั้งฉบับผ่านกระบวนการทำประชามติซึ่งในขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปพอสมควร แต่วันนี้ก็เห็นแนวโน้มจะเดินตามรอยแก้ไขรายมาตราแล้วล่ะเหมือนมันจะไปต่อยากเหมือนกัน ต่อให้พยายามมาก็ตามก็ดูเหมือนกับลิบหลี่เข้าไปอีกอะนะครับหนึ่งก็คือที่มันเกิดปัญหาในขณะนี้ก็คือ กระบวนการทำประชามติเพื่อแก้ไข หรือไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ใช้เสียงข้างมากสองขั้น นะครับสองชั้นนะพูดง่ายๆเดิมทีร่างของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยร่างแก้ไขเนี่ย ลงมติกันก็คือ ใช้เสียงประชามติแค่ชั้นเดียว นะครับ ก็คือถ้า ผู้มาใช้สิทธิ์ โหวตเห็นด้วยการแก้รัฐธรรมนูญ มากกว่าผู้ไม่เห็นด้วยก็ถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ ทำได้เลยนะครับ ก็ผ่านร่างแก้ไขเนี่ยไปให้สวสภาสูงเพื่อพิจารณากลั่นกรองตามอำนาจหน้าที่ปรากฏว่า กรรมาธิการแปรยติของสวเนี่ยเห็นต่าง หมายความว่ากรรมาธิการสวเห็นกลับไป ต่างกับกรรมาธิการของสสสภาล่างก็คือให้ทำประชามติเสียงข้างมากสองชั้นหมายความว่า ต้อง ประชามติจะได้ข้อยุติก็ต่อเมื่อมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งประชามติก็คล้ายๆกับ ก็ชุดเดียวกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสสสวนั่นแหละสิบแปดปีขึ้นไปนะครับสัญชาติไทยเนี่ย สมมุติว่ามีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติห้าสิบล้านคน จะทำประชามติ คนมาทำต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าล้านคนแต่ถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้าล้านคนเนี่ยไม่ถึงกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เนี่ย ก็ตกไปแก้รัฐธรรมนูญก็ทำไม่ได้แต่เอาล่ะผ่านข้างมากชั้นแรกชั้นสองก็ไปดูอีกว่า คนลงประชามติในสมมติว่ามาใช้สิทธิ์ลงประชามติแค่ยี่สิบหกล้านคนจากห้าสิบเนี่ยผ่านชั้นแรกและเสียงข้างมากของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ ชั้นสองก็ต้องได้เสียงข้างมากอีกในยี่สิบหกล้านเสียงต้องมากกว่าสิบสามล้านเสียง ให้เห็นด้วยกับประชามติถึงจะทำประชามติได้เขาเรียกว่าประชามติเสียงข้างมากสองชั้นไม่ใช่ชั้นเดียวแบบที่สสอยากให้เป็น สวแก้กลับไปแบบนั้นเนี่ยมันก็เกิดความเห็นต่างกับสสจากนั้นก็ต้องไปตั้งกรรมาธิการร่วมสองสภา นะครับถ้ากรรมาธิการร่วมตกลงกันไม่ได้อีกก็ต้อง ผ่านไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันเกือบหกเดือนนะครับถึงจะสสถึงจะมีสิทธิ์ยืนยันตามร่างตัวเองได้เพื่อเพื่อทูลเกล้าลงพระปรมาภิไธยเป็นกฎหมายประชามติ นั้นขั้นตอนจากนี้ก็ต้อง เจ็ดแปด เดือนหรืออาจจะถูกลากยาวเป็นปีก็ได้ นะครับฉะนั้นกฎหมายประชามติซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยเพื่อตั้งสสลเนี่ยก็ก็ไม่ง่ายเข้าไปอีกนะครับเพราะวันนี้ เห็นชัดว่า อภินิหารของสวในปีกสีน้ำเงินเนี่ย ส่งสัญญาณแบบนี้ยิ่งชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทยก็ยังไม่พร้อมจะ แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็น รายมาตราหรือทั้งฉบับโดยสสล แล้วก็ยิ่งมีข่าวออกมาว่ากกต.เตรียมปัดตกคำร้องยุบพรรค ภูมิใจไทยกรณี มูลฐานความผิดของคุณศักดิ์สยามชิดชอบอดีตเลขาธิการพรรคเรื่องที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับ กกต.ก็บอกว่ามันมันไม่เกี่ยวกับพรรคเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็อาจจะตีตีตกไปรอแถลงเป็นทางการ นั้นก็ยิ่งไม่มีเหตุที่ ที่จะต้อง ไปเปิดศึกกับศาลรัฐธรรมนูญด้วยการ ไปลดทอนอำนาจศาลรัฐธรรมนูญในอำนาจในการวินิจฉัยยุบพรรค อย่างที่พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนอยากแก้ไขมาตรานี้ ถ้าภูมิใจไทยไม่เล่นด้วยมาตรานี้เพราะตัวเองไม่มีข้อหานี้แล้วเนี่ยสวที่ยึดโยงกับปีกสีน้ำเงินก็ก็แน่นอน หกสิบเจ็ดเสียงหรือหนึ่งในสามจะจากไหน ของสวเพื่อมาร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยิ่งยากเข้าไปอีกนะครับ ฉะนั้นในภาพรวมจึงต้องบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะนี้เนี่ยจริงๆการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะครับ เมื่อเราเห็นว่ารัฐธรรมนูญมันล้าหลังแล้วมันไม่สอดคล้องกับ บริบทสังคมเศรษฐกิจการเมืองมันก็สามารถปรับได้เพื่อให้มันดีขึ้นครับย้ำนะครับว่าแก้ไขได้แต่ว่ามันต้อง แก้แล้วทำให้บ้านเมืองมันมันดีขึ้นทำให้การเมืองมันดีขึ้นไม่มีใครค้าน นะครับและก็เป็นสิทธิ์ที่สสสวจะทำได้แต่ว่าถ้าแก้แล้วเป็นประโยชน์เฉพาะนักการเมือง มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าประชาชนได้ประโยชน์ ด้วยหรือไม่เนี่ยโอ้โหมันยาก ต่อให้มีเสียงข้างมากมากมายถล่มทลายมันก็ทำยาก ถ้าสภา เห็นต่างกับความรู้สึก ของสังคมความชอบธรรมก็จะไม่เกิดอันนี้จึงเป็นบทเรียนอันสำคัญของระบบรัฐสภานะครับว่า คำตอบมิได้อยู่ในสภาทั้งหมด และคำตอบมิได้ผูกขาดโดยเสียงข้างมากเสมอไป ถ้าเสียงข้างมากนั้นปราศจากซึ่งความชอบธรรมและก็เหตุผล และพิสูจน์ไม่ได้ว่าผลประโยชน์อยู่กับประชาชนจริง แก้รัฐธรรมนูญจึงเกิดยากในระบบการเมืองที่ยัง ต้นทุนความน่าเชื่อถือเนี่ยยังต่ำอยู่ นะครับแล้วก็ผมเห็นด้วยที่รัฐบาลจะถอยเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ไปมุ่งมั่นแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจประชาชนก่อน นะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังมีเวลามันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนแล้วหรอกครับเพราะว่ายังไงก็ตามต้องรอกฎหมายประชามติ ต้องรอฉันทานุมัติจากหลายพรรคมันไม่ใช่ เอ อาร์ ก็วัดเสียงข้างมากแล้วก็มัดมือ ประชาชนโดยไม่ได้ฟังความเห็นต่างเลยแล้วอย่าลืมนะครับว่าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องทำให้เป็นวาระแห่งชาติ ต้องสร้างฉันทานุมัติให้ได้จริงๆไม่งั้นมันก็จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับของพรรคเนี้ย ก็เป็นอีก concept หนึ่งฉบับของอีกพรรคนี้ก็เป็นอีก concept หนึ่ง นะครับร่างรัฐธรรมนูญฉบับความเห็นของประชาชนก็เป็นอีกชุดหนึ่งแบบนี้ยิ่งยุ่งเลยนะครับ